ออกรถใหม่ ราคาจิ๊บจิ๊บ
โอ้โห หล่อมาก
จัดไป
อ้าว โป๊ะนี่
บ้านในฝันของเราเองจ้าทุกคน หลังเล็กไปหน่อยเนาะไม่ว่ากันนะ สู้สู้สู้อะไรเนี่ย
อ้าว
เอ้ามากรี๊ดกราดอยู่หน้าบ้านฉันอยู่ได้
เฮ้อ
โป๊ะ นี่ก็โป๊ะอีก
จะมารีวิวกระเป๋าใบใหม่กันนะคะรสมากอะแข็งแรง
สวยสวย รถ นี่ก็โป๊ะ
One Day Walk วันนี้แอบหนีมาปั่นงาน On the Beach ซะหน่อย
เฮ้ย โป๊ะ
เกะกะแท้ดิ
โป๊ะอีกแล้ว โป๊ะหมด เปลี่ยนความโป๊ะ ให้เป็นความเป๊ะ กับ เอ ไอ เอ Financial Advisor ที่ปรึกษาด้านประกันชีวิต การเงินและสุขภาพที่ให้คุณได้มากกว่าความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นอิสระทางการเงินด้วยงานที่มั่นคง และก้าวหน้าตามความสามารถของตนเอง รายได้ที่มั่งคั่ง ไร้ขีดจำกัดทำมากก็ยิ่งได้มาก พร้อมสร้างความสำเร็จในการทำงาน ด้วยโบนัสพิเศษทำงาน ห้า ปี โบนัส ห้า ล้านบาท พร้อมให้คุณจัดการเวลาทำงานด้วยตัวคุณเอง ด้วยเครื่องมือดิจิตอลล้ำสมัยเฉพาะของ เอ ไอ เอ ซึ่งจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างสะดวกทุกที่ทุกเวลา รวมถึงหลักสูตรอบรมมากมาย ที่จะช่วยทำให้การเป็นตัวแทนของ เอ ไอ เอ เป็นเรื่องง่าย พร้อมพาคุณเติบโตไปเป็นผู้บริหารหน่วยที่มั่นคง ที่สำคัญ เอ ไอ เอ เอฟ เอ ยังสร้างความเชื่อมั่นได้มากกว่า เพราะ เอ ไอ เอ เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศ ที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจมากว่า แปดสิบแปด ปี ครองส่วนแบ่งการตลาดธุรกิจประกันชีวิตมากที่สุดในประเทศไทย มาร่วมสร้างอนาคตกับ เอ ไอ เอ เอฟ เอ วันนี้ พร้อมรับผลตอบแทนทั้งเวลา รายได้ และความก้าวหน้าที่คุณกำหนดได้เอง ความสำเร็จรอคุณอยู่กับ เอ ไอ เอ Financial Advisor